อ่ะมาที่อีกหนึ่งเรื่องใครทำดีเราต้องเชิดชูยกย่องนะครับท่านผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยมูลนิธิต้นบุญวิสาขาร่วมกับหนังสือพิมพ์
ครับ ครับ
Daily Mirror นะฮะเขาจัดงานนี้ครับเป็นงานเชิดชูเกียรติเพื่อให้กำลังใจแล้วก็มอบโล่และใบเกียรติคุณให้แก่บุคคลข้าราชการพระสงฆ์และนักธุรกิจนะครับเป็นรางวัลเกียรติยศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนดีต้นแบบซึ่งก็มีผู้ที่เข้ารับรางวัลเป็นจำนวนมากนะครับและในงานนี้ครับท่านผู้ชมฮะคุณเมญ่าธนภัสสรธนธัญพรพงศ์ ซี อี โอ บริษัท เอส พี Industry Product จำกัดเนี่ยก็ได้รับถ้วยรางวัลนักธุรกิจดีเด่นรางวัลนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมซึ่งคุณเมญ่าเองเนี่ยนะฮะก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆซึ่งเป็นนวัตกรรมทันสมัยในยุคโควิด สิบเก้า มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับนี่แหละครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณเมญ่าได้รับรางวัลนะครับเดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์ของคุณเมญ่าให้ได้ฟังกันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันธนภัสสร ธนธัญพรพงศ์เมญ่า ประธานบริษัท เอส พี Industry Product จำกัด เจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมน้ำยายุคใหม่ ยุค New Normal ที่ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มารับรางวัลนะคะของรายการ Daily Mirror วันนี้ก็ต้องขอบอกว่าย่าก็ได้ร่วมกิจกรรมการกุศลมากมายนะคะ และล่าสุดนี้ก็ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับเวทีใหญ่ เวทีนางงามจิตสาธารณะ Miss Mimosa Queen Thailand ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะฮะคุณเมญ่าได้รับรางวัลในสาขานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมครับนักธุรกิจดีเด่นนะฮะ
ครับ อืม